สวัสดีค่ะ สำรวจแอปเปิลเด้อพี่น้อง สำรวจแอปเปิลเด้อ อยู่ป่าแอปเปิลเด้อพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์นะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ พี่น้องเอ้ย ดกบ่ ดกบ่ อยากนำบ่พี่น้อง อยากนำบ่ มีแต่หน่วยงามๆ เป็นก้อนๆ อยู่นะคะ เข้างานแต่เช้าพี่น้อง 6 โมงกว่านะพี่น้องเด้อ กำลังสิเย็นๆ ตอนเช้าเย็นแน่เด้อพี่น้อง สายๆ ฮ้อนฮ้อน สิได้ถอดเสื้อผ้าออกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ตรงนี้นะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงมาดามแม่เด้อพี่น้องเด้อ มะลิจันทร์คนโก้ขอพักจักอาทิตย์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มะลิจันทร์ขอทำงานจักอาทิตย์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอทำงาน 1 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวก็ได้พักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้พักแล้วนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แอปเปิลนะคะ นอร์เวย์นะคะ กด กด กดด้วยนะคะ เพื่อนๆ ทางเรียวนะคะ อีก 1 อาทิตย์เจอกันนะคะ บ๊ายบาย Morning morning.